ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Channel Hero Talk ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาพบกับเทปพิเศษนั่นก็คือ How to Watch Apocalypse นะครับหรือว่าทำการบ้านก่อนดู X-Men Apocalypse เราควรจะดูอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอเกริ่นไว้ก่อนว่าหนัง X-Men ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด 9 ภาคครับผม โดยเรื่องที่ 9 เนี่ยจะเป็น X-Men Apocalypse นั่นเองที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ 19 นี้นะฮะ เรามาดูกันก่อนว่ามีภาคอะไรกันบ้างนะครับ 1 ครับ X-Men 1 X-Men 2 X-Men Last Stand X-Men Origin Wolverine นะครับ X-Men First Class มี The Wolverine แล้วก็ Day of Future Past นะครับ แล้วก็รวมถึง Deadpool ด้วยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่ง แต่หลายๆคนจะสงสัยว่า เฮ้ย จะดู X-Men Apocalypse เนี่ย เราต้องดูทั้งหมด 8 ภาคเลยหรือเปล่า ก่อนจะเป็นถึงภาคที่ 9 ไม่จำเป็นครับ เราดูแค่ X-Men First Class กับ X-Men Day of Future Past ก็พอแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นไตรภาคใหม่นั่นเองครับ แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เฮ้ย เราดูแค่ 2 จาก 8 ภาค แล้วอีก 6 ภาคที่เหลือล่ะ มันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่าเราไม่ต้องไปนับครับว่ามันเกิดขึ้นจริง เพราะอะไร เพราะภาค Day of Future Past เนี่ยมันลบเส้นเวลาตรงนั้นออกไปแล้วครับ แต่ถ้าคุณอยากดู ผมขอแนะนำนะครับว่าให้คิดซะว่ามันเป็นภาคเสริมของ X-Men Day of Future Past หรือว่าภาค 2 ของไตรภาคนี้นั่นเองนะฮะ โอเค เรามาลองเรียงไทม์ไลน์แบบงงๆในภาพนี้กันดูนะฮะ คือเส้นเวลาเส้นด้านบนมันจะเป็นเส้นไทม์ไลน์เก่าครับ ที่จะมี X-Men First Class X-Men X2 Last Stand Wolverine ไปถึง Day of Future Past เส้นนั้นไม่นับแล้วครับ แล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปใส่ใจด้วย เพราะว่าตอนนี้เขานับเส้นอย่างนี้ครับ X-Men First Class X-Men Day of Future Past X-Men Apocalypse และกำลังจะมีหนังภาค 4 ในอนาคตนั่นคือ X-Men The New Mutant ที่จะเกิดขึ้นในปี 1990 นั่นเองครับ แล้ว X-Men Origin Wolverine มันอยู่ช่วงไหน คืออย่างที่บอกครับ มันคือ tie-in ที่คุณไม่จำเป็นต้องไปนับร่วมนะครับ ดูแค่ภาคที่ผมบอกก็พอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปดูอันอื่น เพื่อให้คุณสับสนกับชีวิตตัวเองหรืองงไปมากกว่านี้นะฮะ ขอให้ทุกท่านทำการบ้านก่อนดูเพื่อนี่ได้รู้จักกับตัวละครได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เราคงต้องลากันเท่านี้ไปก่อนแล้ว ไว้รอบหน้าถ้ามีโอกาสแล้วเราจะมาลองเรียงไทม์ไลน์หรือว่ามาแนะนำการวิธีการดูหนังให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ของหนังจักรวาลอื่น หรือหนังเรื่องอื่นกันบ้างนะครับ See ya.